ระเบิดทรายไม่ยากอย่างที่คิดมาดูกันครับว่าต้องทำยังไงบ้าง เวลาเราที่เราจะระเบิดทรายนะครับ เราจะระเบิดหลังทรายประมาณนี้ นี่ แล้วเวลาที่เราตีเราจะขุดดินคิดว่าขุดดินเลย ขุดดินที่เส้นนี้นะครับผมเราจะไม่ตีที่ลูกนะถ้าตีที่ลูกเนี่ยมันจะ top ฉะนั้นเราจะไม่ตีที่ลูกเราจะตีที่เส้นข้างหลังนี้ ส่วนใหญ่ที่ระเบิดทรายกันไม่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าคุณไปหยุดมือครับแบบนี้ ปึกแล้วก็หยุดแล้วลูกมันก็ไม่ค่อยไป ฉะนั้นเทคนิคที่การระเบิดทรายคือ ขึ้นแขนขนานพื้น แล้วจบสูง ขึ้นไม้จบสูง ขึ้นมาปุ๊บหักข้อมือแขนขนานพื้นพอ แล้วก็ ตักปาดมันขึ้นไปอย่างนี้ปึ๊บ นี่หรืออีกเทคนิคนึงคือให้หน้าไม้มันหันหาเราตลอด ทั้งขึ้นหน้าไม้หันหาเรา ตอนลงก็หันหาเรา ตอนนี้ก็หันหาเรา หันหาเราตลอดนะครับ มันก็จะได้ feeling นี้ นี่
อืม
แค่นี้มันก็ระเบิดขึ้นแล้วนะครับผม นี่เราตีที่หลังลูกอย่างนี้นะครับผม ฉะนั้นน้ำหนักอยู่ขาซ้ายปึ๊บ ปึ้ง
ว้า
ตบสูง ดิวง่ายๆดิวดีๆก็ลองฝึกที่ทะเลกันดูก็ได้นะครับผมสนใจเรียนกอล์ฟติดต่อผมได้ โปรเคนดูแลประดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์
วู้